เอามาพี่ เลิกว่า เป็นอย่างที่จะมาขอโทษป้า
คืนนั้นมีผมเฮ็ดให้ป้าเฮ็ดให้หลายๆคนนะครับ มาคอมเมนต์แล้วก็เฮ็ดให้ป้าอึดอัดใจหลายๆอย่างที่ผมเข้ามาตั้งแต่ผมเข้ามาใน ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมอาจจะเป็นสายฟาดแล้วผมอาจจะนะครับ ไปเฮ็ดอีหยังนะครับที่มัน เฮ็ดให้ป้าอึดอัดใจลำบากใจนะครับ ผมก็เลยมาขอโทษนะครับเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อผมก็จะไปอยู่แล้วผมอยากจะให้สิ่งดีๆคงไว้นะครับแล้วผมรับอยู่ก็ให้ทุกคนรักผมเวลาจากไปให้ทุกคนคิดถึงผมอย่างประมาณนี้นะครับนะ ผมก็อยากจะมาขอโทษป้าครับ
บ่เป็นหยังป้าสิบอกจังซี่ให้ฟังเด้อ มันมี ถ้าจะบอกกับ FC สุเทพนะ ใครที่เป็น FC ของสุเทพนะ วันนั้นที่ป้าไลฟ์สดเนี่ยวันนั้นที่ป้าไลฟ์สดเกี่ยวกับแอชชิกเกี่ยวกับสุเทพนะจริงๆอ่ะป้าก็ได้ยินแค่ว่า ก็กลัวแอชชิกกับสุเทพจะเข้าใจผิดกัน ไปหลายมากมายป้าก็เลยขึ้นไลฟ์ เพราะว่าสิ่งที่ป้าบอกกับแอชชิกไปนี่คือความหวังดีก็คือเพื่อนๆกันบอกกันหลังไมค์กันแต่ทีเนี้ยป้าก็มา บอกว่ามันไม่รู้ว่าพูดผ่านไลฟ์สดออกมาว่าแอชชิดฟังจากคนนี้คนนี้มาแล้วแอชชิดไปหาสุเทพตรงนั้นน่ะป้าก็เลยคิดอะไรป้าไม่ได้คิดอะไรหรอกส่วนที่ป้านั่งไลฟ์นั่งอะไรพวกเนี้ยมีคนด่ามีคนว่าหรือมีคนติงว่า สุเทพถูกหรืออะไรถูกอ่ะ ทำไมป้าถึงไม่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าทัวร์ลงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าป้าชินกับทัวร์ลงมากแล้วป้าพูดแต่ความรู้สึกจริงๆว่าป้าไม่อยากให้ทะเลาะกันหรือเข้าใจผิดกันป้าก็เลยขึ้นไลฟ์ แล้วหลายคนก็บอกว่าป้าทัวร์ลงหรือว่าโดนด่าหรืออะไรจริงๆอ่ะมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนด้วย สิ่งหนึ่งที่สุเทพมาอยู่ตรงเนี้ยป้าเคยบอกสุเทพครั้งหนึ่งก่อนแล้วคือหลังไมค์แล้วว่า จะเป็นป่าช่างแม่งจะเป็นนางฟ้าจะเป็นอะไรที่สุเทพ ฟาดหรือว่า ไม่ถูกใจหรืออะไรประมาณเนี้ยป้าไม่รู้ป้าบอกว่าป้ารู้แต่ว่า คือสุเทพก็ดีกับป้า ป่าช่างแม่งนางฟ้านางมาล้าหรืออะไรเนี่ยหลายคนที่สุเทพป้าเขาก็ดีกับป้าเพราะฉะนั้นเวลาที่ป้าจะพูดขึ้นไลน์เนี่ยที่ป้าวันนั้นจริงๆป้าไม่ได้พูดเต็มที่นะเพราะว่าป้าก็คือลำบากใจตรงที่ว่า คนนี้ก็ดี เอาคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ช่วยขายของคนนี้ก็ช่วยซื้อของคนนี้ก็เวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็ช่วย มันไม่ได้ว่าเรื่องร้ายอะไรและสิ่งที่ป้าจะพูดวันนั้นจริงๆมันก็กึกกักกึกกักอยู่เพราะว่าห่วงความรู้สึกทั้งสองฝ่าย ก็เหมือนครั้งแรกที่ป้าเคยบอกสุเทพหลังไมค์แล้วบอกว่าสำหรับ คนที่สุเทพว่าเนี่ยสุเทพต้องดูก่อนว่า เขาจะถูกกับสุเทพหรือไม่ถูกป้าไม่รู้แต่สิ่งที่รู้คือเขาดีกับลุงกับป้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ถ้าสุเทพมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ป้าก็คืออยากให้เพลาๆลงเวลาพูดอะไรก็ให้นึกถึงว่าในเมื่อสุเทพรักลุงกับป้า คนที่เขารักลุงกับป้าสุเทพก็ควรจะ ถึงแม้จะสุเทพจะไม่ถูกกับเขาแต่อย่างน้อยก็คือเห็นแก่ลุงกับป้าก็คือไม่ต้องไปฟาดไม่ต้องไปอะไรเขาก็คืออยู่ใครอยู่มันไป ไอ้ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นาเนี่ยทุกคนเขาจะมองว่า อะไรที่คนอะไรก็ตามที่มันดีกับลุงกับป้าดีกับ คือเขาไม่ทำให้ลุงกับป้าต้องเสียใจต้องอะไรเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเขาจะปล่อยมองไปผ่านๆแต่เมื่อไหร่ที่เขาคิดว่ามัน ไม่โอเคกับลุงกับป้านะอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะพูดกันเพราะที่นาเนี่ยยูทูบเบอร์จะมีกฎ ว่าห้ามฟาด คนที่จะดูพิเศษหน่อยก็จะเป็น ค่อยบอกเจ้าแล้วกับสุเทพนี่แหละ ที่มาอยู่แล้วก็สามารถเอาไปไลฟ์สดฟาดได้ ทุกคนก็จะมีกฎที่นี่ก็คือเช้าไลฟ์หนึ่งครั้งเย็นไลฟ์หนึ่งครั้ง จริงๆเขาก็อยากจะไลฟ์ฟาดเหมือนคนอื่นนั่นแหละบางทีอ่ะแต่ด้วยความที่ กลัวป้าจะลำบากกลัวป้า กับลุงเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าการฟาดการอะไรเนี่ยสมมติว่าเราด่าคนนั้นไปปั๊บคนนั้นมันก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยลงคนฟาดเท่าไหร่ก็จะมาปัญหาก็จะมาลงที่ลุงกับป้า ความไม่พอใจพวกนี้ป้าก็บอกเหมือนกันค่อยบอกเจ้าแล้วกับเนี่ยจะมีสองคนนี่แหละที่ป้าสังเกตได้ว่า ทุกคนนานๆทีไลฟ์เนี่ย มันจะเป็นแบบกลางคืนก็จะมีบ้างพวกอาทิตย์ก็ตลกโปกฮาไปพี่ชัยพวกอะไรพวกเนี้ยนานๆที หลายอย่าง ที่ป้าไม่กล้าบอกสุเทพเพราะว่าสุเทพเพิ่งเข้ามา ป้า คำติจริงเราก็มองไปซะว่า เขาอาจจะไม่เข้าใจ เขาอาจจะ คิดไปอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแนวคิดของหลายคนที่เขาคุยกัน คำว่าทัวร์ลงทัวร์ลงบางทีสำหรับป้าเนี่ยป้ามองเป็นว่า มันเป็นประสบการณ์มันเป็น ไอ หลายคนหลายมุมมองแล้วก็คิดแบบนี้ไปอย่าไปคิดว่าทัวร์ลงแล้วจะต้อง ตกใจหรือว่าจะต้องขวัญหนีดีฝ่ออะไรกันไปมันอยู่ที่ FC เราอ่ะ เขาจะมองเองแหละว่าตัวเราจริงใจกับป้าลุงแค่ไหนจริงใจกับตัวเองแค่ไหนจริงใจคำพูดที่ตัวเองพูดออกมาแค่ไหนเพราะป้า 100% เลยเอาตอนเนี้ยเท่าที่ป้าเรียนรู้มา 100% เลยทุกคนที่มาทำ YouTube ไม่จะเป็นสายฟาดสายไม่ฟาด ทุกคนมีรายได้เข้ากระเป๋าตัวเองทั้งนั้น ทุกคนที่เคยฟาดปกป้องป้า หลายคนเป็นอีกแนวไหนอ่ะ เมื่ออะไรเมื่อผลประโยชน์มันไปไม่ถึงมันอะไรพวกเนี้ย ป้าถึงบอกถ้าสุเทพ มีความจริงใจหรือบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ย FC สุเทพก็จะเห็นเองนั่นแหละ สำหรับป้า ให้คิดถ้าคิดว่าทัวร์ลงแล้วสุเทพไม่สบายใจหรืออะไรพวกเนี้ย สุเทพไม่ต้องไปมองตรงนั้นให้มองว่าเขามีความคิดที่เป็นของเขา ของแต่ละคน ป้าผ่านทัวร์ลงมาเยอะมาก ทัวร์ลงครั้งนี้ FC หายไปเท่าไหร่นี้แล้วเขาก็กลับคืนมาเหมือนเดิมเพราะว่าสิ่งที่เราแสดงให้เขาเห็นหรือว่าเขามองดูเราอยู่เนี่ยมันคือความจริงใจที่เราจะพูดจะทำออกไป อย่าไปคิดมากส่วนจะคิดว่าทัวร์ลงแล้วทำให้ป้าลำบากใจเนี่ยสุเทพตัดไปเลยเพราะว่า สิ่งที่ป้าตั้งไว้ก็คือให้ยูทูบเบอร์ทุกคนมีรายได้ ให้คนที่มันอยู่กับลุงกับป้าไม่ได้หรือว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็เหมือนกัน ขอแค่เพียงแค่ว่าความจริงใจคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีออกมาเนี่ย FC เขาก็เห็นเอง ถ้าเราไม่ร้ายจนเกินไปเดี๋ยว FC เขาก็ เข้าใจ ไม่ต้องห่วงหรอกป้าถึงบอกวันนั้นที่ขึ้นไลฟ์ปั๊บไอชิดตื่นเช้ามาป้าป้าผมขอโทษนะป้าเลยบอกขอโทษทำไมบอกขอโทษป้าโดนด่าว่างั้นป้าเลยบอกว่าป้าชินแล้ว ใครจะด่าใครจะอะไรก็ตาม ความจริงมันอยู่ที่นิสัยเราตัวเราแล้วก็ ข้างในของเรานั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็เห็นเอง ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่เข้าใจแต่ต่อไปเขาก็เข้าใจเอง แล้วอย่าไปซีเรียสแล้วป้าก็ไม่ได้โกรธสุเทพหรือไม่ได้ว่าอะไร คนอื่นก็เหมือนกัน ขนาดคนที่เขาว่าป้านะป้าก็ยัง ปล่อยผ่านปล่อยผ่านมาได้นั่นภาษาอะไรกับสุเทพที่ พูดดีพูดปกป้องอยู่ เพียงแต่ความเข้าใจหลายๆคนอาจจะมองว่าสุเทพก็ไม่ถูกคนนั้นคนนี้ แต่อยากให้เวลาสุเทพอยู่สุเทพให้มองว่าถ้าสุเทพยังอยู่กับลุงกับป้าอยู่ หรือว่า ทำเพื่อลุงเพื่อป้าอยู่ อย่างน้อยคนที่ เขาจะอยู่ฝั่งไหนก็ตาม แต่ถ้าเขารู้สึกดีๆกับลุงกับป้าอยู่สุเทพก็อย่าไปทำลายความรู้สึกนั้น เพราะว่า ลุงกับป้า เหมือนกับที่บอกอะแหละ เขาดีมาก็ดี เขาไล่มาเราก็ค่อย50-50กัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบอะไรทุกอย่าง นั่นแหละ ถึงจะได้มีเมียกับเขา
นะคะขอ
สำหรับคลิปนี้นะคะสุเทพก็เคลียร์ประเด็นนะคะกับป้าเรียบร้อยนะคะเนาะก็ ขอโทษป้านะคะป้าก็ อย่างที่ป้าอธิบายนะคะเนาะป้าเข้าใจทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ